โอ้ย วันนี้ร้อนชะมัด ปากคอแห้งแทบจะไหม้อยู่แล้ว เยี่ยม มีน้ำอยู่จริงๆ แต่ทำไมมันอยู่ลึกจัง ปากเราจะเอื้อมไม่ถึงแน่เลย ไม่นะ อยู่ตรงหน้าก็ยังดื่มไม่ได้ แค่จะดื่มน้ำก็ยากขนาดนี้เชียวหรือ ทำไมมันถึงยากขนาดนี้นะ สรุปเราจะไม่ได้กินน้ำใช่ไหม หรือเราควรจะยอมแพ้แค่นี้ ใช่แล้ว ถ้าเราหย่อนกรวดลงไปน้ำจะสูงขึ้น นี่แหละวิธีช่วยชีวิตเรา ต้องทำให้ได้ เราจะต้องรอด ในที่สุด เราก็ทำสำเร็จแล้ว อ่า ชื่นใจสุดๆเลย สติกับความพยายาม ช่วยให้เรารอดจริงๆ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ถ้าไม่ยอมแพ้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่จำเป็นต้องแข็งแรงที่สุด แต่ถ้าใช้สติคิดให้ดี เราก็จะหาทางแก้ไขได้เสมอ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับ